สื่อการสอนสมัยใหม่สร้างง่ายและนำไปใช้ได้จริงในคลิปนี้เรามาในรูปแบบของการโยนโบว์ลิ่งจะสนุกขนาดไหน มาเรียนรู้เพื่อนำไปใช้กันนะครับ สร้างสื่อการสอนเกมการสอนสมัยใหม่ง่ายๆด้วยเว็บไซต์ Genial.ly ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับคลิปนี้เป็นตอนที่ มีใครทายถูกบ้างครับว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นตอนเท่าไหร่แล้วสำหรับเว็บไซต์ Genial.ly ใครทายถูกเดี๋ยวมีรางวัลให้เลยครับ คลิปนี้เป็นตอนที่ 21 แล้วนะครับสำหรับเว็บไซต์ Genial.ly มีท่านใดทายถูกบ้างครับเดี๋ยวมีรางวัลให้รางวัลก็คือทำคลิปใหม่ให้ชมนั่นเองนะครับในวันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับการสร้างเกมตอบคำถามสุดสนุกเลยง่ายๆใช้เวลาไม่กี่นาทีนะครับเราก็ได้เกมตอบคำถามซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมาสร้างเกมตอบคำถามในรูปแบบของการโยนโบว์ลิ่ง จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากเกมอื่นขนาดไหนและสร้างง่ายแค่ไหนไปพิสูจน์กันในคลิปนี้นะครับก่อนจะไปรู้ฝากกดติดตามก่อนฝากกด Subscribe ด้วยฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนไปรับชมด้วยนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับโอเคครับในตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้า Dashboard นะครับเราก็จะกดคลิกไปที่ Create Genially นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เลือกนะครับในส่วนของเมนูที่เขียนว่า Gamification กดคลิกหนึ่งครั้งเลยครับ หลังจากที่กดคลิกแล้วนะครับเราจะทำการกรองนะครับเลือกแบบเฉพาะที่เป็นฟรีๆตรงนี้นะครับกดคลิกหนึ่งครั้งเลย หลังจากนั้นก็กดไปที่เมนู Quiz นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผมจะเลื่อนลงมานะครับนับดูแถวที่1แถวที่2แถวที่3แถวที่4แถวที่5แถวที่6แถวที่7แถวที่8แถวที่9แถวที่10แถวที่11แถวที่12นะครับแถวที่13แถวที่13ด้านขวามือสุดเลยนะครับที่เขียนว่า bowling quiz นะครับกดคลิกหนึ่งครั้ง ใครจะดูตัวอย่างหรือทดลองก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าในที่นี้ผมจะคลิกไปในส่วนของ use this template นะครับกดคลิกเลย หลังจากที่กด use this template แล้วนะครับเว็บไซต์ก็จะพาเราเนี่ยไปในหน้าของการแก้ไขข้อมูลเป็นของตนเองซึ่งถ้าใครดูคลิปของ Teachdent Share มาแล้วหลายคลิปเนี่ยก็จะรู้วิธีการแก้ไขเนื้อหาแบบง่ายๆนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นแก้ไขเนื้อหากันเลยครับ หลายๆท่านคงจะทราบกันแล้วนะครับว่าการที่เกมเกมนี้เนี่ยใช้ได้กับทุกวิชาทุกเนื้อหาเพราะอะไรนะครับ คำตอบก็คือเพราะเกมเกมนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงเนื้อหาสร้างข้อคำถามคำตอบเองได้นั่นหมายถึงว่าคุณครูจะสอนวิชาไหน ระดับชั้นใด เนื้อหาอะไรก็ตาม เกมนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามเนื้อหาวิชา ปรับตามระดับชั้น ปรับตามกลุ่มสาระวิชาที่สอนได้ทั้งหมดเลยนะครับ ผมจะเริ่มต้นนะครับ แก้ไขข้อมูลง่ายๆก่อนนะครับ ที่หน้าแรกผมจะใส่คำว่า bowling fun TDS นะครับ แล้วเราก็จะไปที่สไลด์ที่ 2 กันนะครับ ซึ่งก็จะเป็นในส่วนของคำถามและคำตอบ ทุกท่านสังเกตนะครับว่านะครับตอนนี้เนี่ยในสไลด์ที่2เนี่ยเป็นข้อที่ 1 จะมีคำถามและมีตัวเลือกนะครับที่มี 3 ตัวเลือกด้วยกัน เป็นคำตอบที่ถูกต้อง 1 ตัวเลือก และเป็นคำตอบที่ไม่ถูกต้องหรือเป็นตัวลวง 2 ตัวเลือก เวลาที่เราจะเปลี่ยนนะครับ แนะนำว่าให้เราใส่เฉลย ลงไปในตัวเลือกที่เขียนว่า right answer และใส่ตัวลวงหรือตัวเลือกที่ผิดลงไปใน wrong answer นะครับที่เขามีมาให้ เพราะอะไรครับ เพราะตอนนี้เนี่ยเขาได้มีการใส่ action หรือการกระทำไว้แล้ว ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเนี่ยเราจะต้องทำการใส่ action ใหม่นะครับ ซึ่งวิธีการใส่ก็ไม่ได้ยากอะไร ผมเชื่อมั่นว่าทุกท่านสามารถใส่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดอยากง่ายก็ใส่ตามนั้นเลยนะครับ ในที่นี้ผมจะลองขอใช้เนื้อหาที่เป็นคณิตศาสตร์ง่ายๆนะครับ เกี่ยวกับการบวกการลบกันแล้วกันนะครับอย่างเช่นผมถามว่า 100 บวก 500 เท่ากับนะครับ ก็จะใส่เฉลยลงไปตรงนี้เป็น 600 เห็นไหมครับว่าเมื่อเราเปลี่ยนเนื้อหาเนี่ยจะเห็นว่าการกระทำหรือ action ในส่วนที่ถูกต้องเนี่ยจะเป็น next page เพราะเกมนี้เนี่ยนะครับจะเป็นสไลด์คู่กันนะครับ สไลด์ที่เป็นเกมแล้วก็สไลด์ที่เป็น very good ตรงนี้จะเป็นคู่กันในลักษณะแบบนี้ ส่วนถ้าเกิดตอบผิดนะครับ มันจะวิ่งมาที่สไลด์ที่ 12 นะครับลองดูนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนให้ดูนะครับ เห็นไหมครับว่าเมื่อผมคลิกไปที่ wrong answer เนี่ยนะครับ หรือตัวเลือกที่ผิดเนี่ย มันจะขึ้นว่า last page คือหน้าสุดท้ายก็คือสไลด์ที่ 12 นั่นเองนะครับโอเค ลองเปลี่ยนในลักษณะแบบนี้นะแบบนี้นะครับ เรียบร้อยละ หน้านี้นะครับอยากใส่ตัวการ์ตูนนะครับ เป็นรูปภาพ .gif ให้เคลื่อนไหวเพิ่มเติมก็ได้ แต่ถ้าเกิดไม่ใส่มันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ที่เห็นว่า strike very good นะครับ แล้วก็ next question ทีนี้ไปที่สไลด์ที่ 4 ข้อที่ 2 นะครับ 1,000 นะครับ ลบ 200 นะครับโอเค อันนี้ผมจะใส่เป็น 900 นะครับ 900 อันนี้จะใส่เป็น อันนี้น่าจะเป็น 950 นะครับ อันนี้เป็น 850 นะครับ ส่วนตรงนี้เป็น 800 โอเคนะครับ ในลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ ขออนุญาตใส่แบบง่ายๆก็แล้วกันนะครับ อาจจะเป็น 10 1,000 1,001 แล้วก็ 1,002 นะครับ ส่วนหน้าสุดท้ายจะเป็นคำว่า oh no นะครับ แล้วก็มีคำว่า try again ซึ่งสังเกตดูนะครับว่าในแต่ละอันนะครับ จะมีบางอันที่มีการใส่เสียงประกอบด้วยนะครับ โอเค น่าจะมีใส่เสียงทุกอันละมั้งครับเนี่ย อ๋อ โอเค หน้า well done จะเป็นมีเสียงนะครับ แล้วก็หน้าที่ตอบผิดจะเด้งมาหน้านี้ ถ้าใครอยากเพิ่มข้อคำถามเพิ่มเติมนะครับ เวลาเพิ่มเนี่ยจะต้องเพิ่มเป็นคู่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดจะเพิ่มเนี่ยนะครับ ก็จะต้องเพิ่มข้อที่เป็นหน้าคำถามแล้วก็เพิ่ม very good ตรงนี้ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะลองเพิ่มอีกสักอันหนึ่งนะครับ ให้เห็นเป็นตัวอย่างนะโอเคนะครับ แล้วก็อันนี้ลองเพิ่มอีกอันหนึ่ง ผมก็จะเปลี่ยนตรงนี้เป็นข้อที่ 5 นะครับ เปลี่ยนเป็นข้อที่ 6 นะครับ แล้วก็ทำการเลื่อนลงมานะครับ จะต้องอยู่ล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะต้องอยู่ตรงนี้นะครับ ขออนุญาตเช็คก่อนนะครับโอเคนะครับ next page next page แล้วก็ถ้าตอบข้อที่ 6 สมมุติว่าข้อที่ 6 เป็น 0 นะครับ บวก 500 โอเคนะครับ ขออนุญาตลองดูนะครับ ทีนี้ผมจะเช็คดูซิว่าเมื่อกี้มันเป็นอันไหน โอเค เป็นอันนี้นะครับ จะต้องเช็คดูนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องใส่การกระทำใหม่นะครับ 0 0 บวก 500 ตรงนี้นะครับ จะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง สังเกตดูนะครับว่า ก็ยังเป็น next page อยู่เช่นเดิมนะครับโอเคตอนนี้มี 6 ข้อแล้วนะครับ วิธีการก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในการเพิ่ม ถ้าเป็นข้อสุดท้ายแล้วก็หลังจากที่ตอบนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าเป็น next page แต่ว่าถ้าเกิดข้อสุดท้ายเนี่ยจะเป็น well done คือเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ส่วนอันอื่นๆที่เป็นข้อย่อยที่ไม่ใช่ข้อสุดท้ายเนี่ยจะเป็น very good นะครับ โอเค หลังจากที่ได้แบบนี้แล้วเราไม่ต้องทดลองหรอกครับ เราไปเซฟแล้วไปทดลองเล่นพร้อมกันดีกว่าครับ หลังจากที่เราสร้างเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เราไม่ควรลืมเลยและต้องทำนะครับ ก็คือการตรวจสอบในแต่ละข้อว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ สมมุติว่าผมจะลองเช็คนะปึ๊บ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 สมมุติว่านะครับมีการเช็คครบทุกข้อแล้วนะครับ ซึ่งในตอนนี้เราสร้างกันทั้งหมด 6 ข้อด้วยกัน เราก็จะทำการเปลี่ยนชื่อนิดนึงครับ ตรงนี้ผมจะใส่เป็น TDS ด้วยนะ แล้วก็นะครับเราจะกด all set นะครับ เพื่อเป็นการบันทึกครับในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กด all set อีกครั้งหนึ่งครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็ได้เกมเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเราจะกด Present หรือจะกดแชร์ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดแชร์เนี่ยก็เป็นการส่งลิงก์ไปให้กับนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นการส่งลิงก์ไปแบบตรงๆเลย จะส่งไปแบบอีเมล address ก็ได้ หรือจะแชร์ไปบนโซเชียลมีเดียก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะกด Present นะครับ ปึ้ง โอเคนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการกด Present แล้วนะครับ เว็บไซต์ก็จะทำการเปิดแท็บใหม่นะครับ แล้วก็เปิดเกมที่เราสร้างขึ้นมาครับ ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกในเว็บไซต์ Genial.ly นะครับ หยุดคลิปนี้ไว้ก่อนแล้วไปสมัครทันทีนะครับ อยากชวนให้สมัครกันไว้ก่อนนะครับ ส่วนจะได้ใช้ไม่ได้ใช้เนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที แต่ผมมั่นใจว่านะครับ เว็บไซต์ Genial.ly เนี่ยจะเป็น the best สื่อการสอนเกมการสอนที่ดีที่สุดของปีนี้ และปีต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดเขายังพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค ในที่นี้ผมขออนุญาตกด full screen นะครับ แล้วกด start เลย นี่เลยนะครับ ก็จะมีมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ลองตอบถูกดู ปึ้งนะครับ นี่เลยนะครับ try next question นะครับ ข้อที่ 2 สมมุติลองตอบผิดนะครับ นี่นะครับ ตอบผิดก็จะโยนไม่โดนแล้วก็มาหน้านี้นะครับtry again ลองใหม่นะ โอเคนะครับ ไปครับ ตอบครับ 800 เย้นะครับ เคยมีคนบอกว่านะครับ Genially เนี่ยคล้ายๆกันกับ PowerPoint ซึ่งอันนี้ผมเห็นด้วยนะ คล้ายมากๆ แต่นะครับสิ่งที่ผมอยากเพิ่มเติมเข้าไปก็คือเป็น PowerPoint เวอร์ชันอัปเกรดมากๆนะครับ แล้วมันสามารถทำได้หลายอย่างจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพแบบมีปฏิสัมพันธ์ เกมบันไดงู บอร์ดเกม เกมตอบคำถาม และยังมีอีกอันหนึ่งที่ยังไม่ได้พาไปเรียนรู้ แต่ถ้าเกิดได้ไปรู้ และได้ไปลองด้วยกันเนี่ย บอกเลยจะพูดคำว่า ว้าวในใจนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆ ติดตามช่อง Teachdent Share เอาไว้นะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดแจ้งเตือนคอนเทนต์ของ Teachdent Share นะครับ โอเคครับ กด next ต่อนะ ลองง่ายๆเลยนะครับ ข้อนี้ไป นี่นะครับ โอเค next question ไปครับ ไป นี่เลย ชนะเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะเป็น start over คือกลับไปเล่นใหม่นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ คลิปนี้หวังว่าจะได้ประโยชน์กลับออกไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเกิดชื่นชอบอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์ด้วย และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ และอย่างที่บอกไปครับ ขออนุญาตเน้นย้ำซ้ำทวนอีกครั้งหนึ่งสมัครสมาชิกเว็บไซต์ Genially.ly กันหรือยังครับ ถ้ายังไม่สมัครเนี่ย ชวนให้สมัครหลังจากที่คลิปนี้จบเลยนะครับ เดี๋ยวตามกันต่อไปครับว่า Genially.ly จะมีอะไรใหม่ๆ มาให้ทุกท่านได้เรียนรู้เพื่อนำไปใช้เปลี่ยนแปลงการเรียนการสอนให้สนุกขึ้น ดีขึ้นและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ฝากติดตามและฝากนำไปใช้ด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวีดัส สวัสดีครับ อย่าลืมไปสมัครและไปลองนะครับ